เอาขอเสียงตบมือดังๆให้กับพริษฐ์ วัชรสินธุ์ เมื่อกี้สรุป พี่น้องชาวใต้เรียกไอติมว่าอะไรนะฮะ อะไรนะ น้ำแข็งบล็อก น้ำแข็งบอก เต็นและไอติม ต่อไปผมจะเรียกไอติมว่าน้ำแข็งบอกไปเรื่อยๆเลยแหละ เขาอยากให้เรียกว่าพริษฐ์นะครับผมก็จะพยายามเรียกเขาว่าพริษฐ์ละกันนะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขัดอารมณ์นิดเดียว มีผู้ทำกุญแจหายนะครับเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ เอาว่าไงครับคน โอ้ยมากันเต็มคาราเบลเลย เอ๊ะแบบนี้เขาเรียกนครศรีหรือนครส้มเนี่ย อ๋อขอโทษขอโทษยังเป็นนครศรีอยู่แต่นครสีส้ม โอ้ยมากันเยอะขนาดนี้นี่ ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลย ตกลงมาเนี่ยแตกหรือไม่แตก เดี๋ยวต้องมาทดสอบกันเดี๋ยวจังหวัดอื่นเขาไม่เชื่อ ขอเสียคนขออยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว อ้าวขอเสียคน ผู้รักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว14 พฤษภากาพรรคอะไร ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ล่ะ เอาทั้งหมดพร้อมๆกันเอาไว้ดักถึงทำเนียบรัฐบาล14 พฤษภานี้คนคอนกาพรรคอะไร พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ขอประกาศว่าเมืองคอนแตกแล้วครับพี่น้อง แล้วมาคราวนี้ ไม่ได้มาเล่นๆตอนอดีตอนาคตใหม่พี่น้องชาวคอนให้ความไว้วางใจเรามา 70,000 กว่าคะแนนแต่อยากจะบอกว่า แค่คนรุ่นใหม่ ที่เลือกตั้งได้คราวนี้เป็นครั้งแรกก็ปาไป 90,000 กว่าคนแล้วครับพี่น้อง อ๋อพ่อก็รักส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยครับ แล้วพ่อก็รักเมืองคอนด้วยครับ เพราะฉะนั้น มาที่นี่เป็นสสมาหลายครั้ง ตอนน้ำท่วมที่ท่าวังก็มา ตอนที่พี่ปูนก็มา ตอนพี่น้องชาวนาบอนมาหาที่กรุงเทพก็ต้อนรับในฐานะสส วันนี้มาเมืองคอนเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะสส เพราะครั้งหน้ากลับมาจะเป็นนายกแล้วพี่น้อง แล้วมาบอกแล้วไม่ได้มาเล่นๆต้องการจะมาเปลี่ยนเมืองคอนให้กลายเป็นเมืองแห่งความหวัง คนเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต้องรู้ดี จะซื้อใจคนใต้ได้จะเปิดประตูภาคใต้ให้ได้ต้องมาที่เมืองคอน คนใต้ประชากรเยอะที่สุดอยู่ที่จังหวัดนี้ แต่8 ปีที่มืด8ด้าน8 ปีที่8เปื้อนตอนนี้เศรษฐกิจคนคอนอยู่อันดับ7เพราะฉะนั้นมาที่นี่ขอคะแนนขอความไว้วางใจเลือกพวกเขาทุกคนทุกเขตของนครศรีธรรมราช จะเอาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งให้ดู ก่อนจะมาทำการบ้านไปแล้ว รายได้ต่อหัวของคนคอนอยู่แค่120,000ภาคใต้ทั้งหมดอยู่ประมาณ130,000 140,000ขอเวลา1 ปีเดี๋ยวจะขยับให้มันขึ้นมา แล้วภายในสมัยแรก ของรัฐบาลก้าวไกลที่มีนายกชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จะเอาให้ท่านค่าเฉลี่ยประเทศไทยทั้งหมดเลยฟันธง ที่ผมกล้าพูดอย่างนั้นก็เพราะผมหลงรักเมืองคอนหัวปากหัวปั๊ม ลองถามใจตัวเองดู มีแคนดิเดตนายกคนไหนไปแช่น้ำร้อนตอนเช้าที่พี่ปูนอย่างผมบ้าง แม่น้ำตาปีสะอาดที่สุดประเทศไทยก็ลงไปว่ายมาแล้ว น้ำท่วมที่ท่าวังเป็นใครที่ลงพื้นที่ ถ้าไม่ใช่ผมคนนี้ เพราะฉะนั้นความตั้งใจที่จะยกระดับนครขึ้นมาไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน นครศรีธรรมราชจุดเด่นของพวกคุณก็คือสามธรรม อันที่หนึ่งธรรมชาติอันที่สองธรรมะ อันที่สามธรรมดาความธรรมดาของพวกคุณเนี่ยแหละสุดยอดที่สุดเลย ถ้าคุณได้สส ที่เข้าใจจุดนี้ว่าทำยังไงให้ธรรมชาติของคนคอนธรรมะของคนคอนและความธรรมดา simple life ของคนคอน ทำให้นครศรีธรรมราชรวยรวยแล้วก็รวย เรา มาเปลี่ยนเมืองรองให้เป็นเมืองต้องลองกันดีไหมพี่น้อง เดี๋ยวจะพานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาลงที่เมืองคอนเลยเอาไม่เอา ปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศ17 ล้านบาทเองน้อยกว่านาฬิกาของคนบางคนซะเอง ไอ้ผมพอดีมันก็พอที่จะ speak English กับเขาได้อยู่บ้าง ขอไปเชิญคนทั่วโลกมาเที่ยวที่เมืองคอน มาดูธรรมชาติดีๆของพวกคุณมาดูแหล่งธรรมะที่ดีๆของพวกคุณมาดูความธรรมดาของไกลชีวิตช้าๆแบบเมืองคอนอย่างนี้พอจะไหวไหมพี่น้องเอ้ย เรามาเปลี่ยนเมืองรองให้เป็นเมืองต้องลองด้วยกัน ด้วยพรรคการเมืองแบบพวกเราคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจคนรุ่นใหญ่ เข้าถึงคนรุ่นใหม่เข้าใจคนรุ่นแม่อย่างนี้โอเคไหมครับฝั่งซ้าย และนั่นคือสาเหตุที่มาในวันนี้ เพื่อที่จะมาบอกว่า14 พฤษภา เข้าคูหากาก้าวไกลทั้งสองใบ ให้เราไปเปลี่ยนนครศรีธรรมราชด้วยกัน ไปทักทีไปกันเยอะๆอย่าไปคนเดียวมันเหงา เหลือเวลาอีก6 วันสุดท้ายหัวคะแนนธรรมชาติทั้งหลายช่วยกันเปลี่ยนเป็นกกต.ธรรมชาติได้ไหมพี่น้อง เราต้องสามัคคีกันจำพลังงานของคืนนี้เอาไว้อย่าให้ใครมาปล้นชัยชนะของเรา การเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันของประเทศสูงเหลือเกิน ไม่ใช่การเลือกตั้งของพิธาไม่ใช่การเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลแต่คือการเลือกตั้งของคนทุกคน ทุกคนที่อยู่ในที่นี้มีหน้าที่เหมือนกันหมดผมมีหน้าที่เสนอวิสัยทัศน์คัดคนเก่งๆมาให้เป็นตัวแทนในพื้นที่พยายามโชว์ว่านโยบายดีๆจะทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมได้อย่างไรให้การเมืองดีปากท้องดี ไปด้วยกันแต่ทุกคนในที่นี้ ก็มีหน้าที่เช่นเดียวกัน ทุกคนในที่นี้เป็นพลเมืองผมมั่นใจเหลือเกินว่าวันที่ 14 ทุกคนจะใช้สิทธิของตัวเองและเข้าคูหากาก้าวไกลถล่มทลาย และก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนรวมถึงผมด้วยในการเป็นกกต.ธรรมชาติไม่ให้ใครมาปล้นชัยชนะของประชาชนไปอีกแล้ว โค้งสุดท้ายแบบนี้เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วครับพี่น้อง เราสะสมชัยชนะของเรามาเรื่อยๆจนไกลเกินกว่าที่จะแพ้เพราะฉะนั้น6วันสุดท้ายผมขอร้องทุกคนครับอย่าแผ่วอย่ากระพริบตาอย่าประมาท เราทุกคนต้องเร่งเร่งเร่งแล้วก็เร่งเข้าทำเนียบรัฐบาลเท่านั้น ส่งทุกคนที่นี่เข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แล้วให้ผมแต่งตั้งคนคนหนึ่งขึ้นมา ลูกหลานของคนคอนโดยแท้ เป็นนโยบายในการแก้ปัญหายาเสพติด ยาราคามีแต่ลงยาบ้าราคามีแต่ขึ้น แล้วนโยบายปราบยาเสพติดของพรรคก้าวไกลเรียบง่ายมากมีแค่4พยางค์เท่านั้นนโยบายนั้นชื่อว่ารังสิมันต์โรม